ตบมือกับโชว์พิเศษของโชว์นี้ด้วยครับ เรามาดูครับว่า เราจะมีโชว์พิเศษอะไรสำหรับแฟนๆได้ดูครับ <laughs>
อั๊วมาสวัสดีพี่น้องชาวอีสานอินเตอร์ มาดูว่าวันนี้อั๊วจะทำอะไรให้แฟนๆดู
จับตาดูดีๆนะฮะ หน้าที่หนึ่งเปลี่ยนไปครับ
变变变变变变变，看看看，急如风，快如电，快如电，看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不是，那是不瞒，
ว้าว
男人不会活的这不难。
ว่าเปลี่ยนมาหน้าที่สองแล้ว
我随你怎看尽看，
จับตาดูให้ดีครับ
看，紧看慢看左看右看上看下看，环看左看，硬是好帅心情。脑壳一转，面孔说变就变，眼睛一眨，不过心
หน้าที่สามผ่านไปครับ
名扬四海，张看三去变变，变了精彩，更比他。
มาดูว่า โชว์พิเศษเราจะเปลี่ยนกี่หน้าสำหรับค่ำคืนนี้
变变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 。
<laughs> ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ขอเสียงตบมือในการโชว์นี้ครับ ขอบคุณครับ นะครับเป็นการ